เตือนด่วนล่าสุดนะครับเข้าไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เน้น สาม วันติดเกิดอะไรขึ้นเรามาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันอีกเหมือนเดิม ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้กันก่อนวันที่ ยี่สิบสอง เวลาประมาณตอนสายๆ เราก็จะพบว่าส่วนใหญ่ในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนท้องฟ้าปลอดโปร่งยกเว้นแต่ภาคตะวันออกบางส่วนก็มีกลุ่มเมฆเข้ามาบ้างสำหรับบริเวณภาคใต้ก็มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเหมือนกันเหมือนกับพื้นที่ภาคตะวันออกเพราะภาคตะวันออกกับภาคใต้อยู่ใกล้กับทะเลซึ่งเรามาดูแผนที่อากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ดูจากเส้นไอโซบาร์นะครับยังมีเส้น หนึ่งพันสิบแปด ลงมาปกคลุมดังนั้นไทยตอนบนก็ยังคงมีอากาศเย็นโดยทั่วไป สำหรับบริเวณภาคใต้ดูจากแอนิเมชันของลมลมตะวันออกปกคลุมภาคใต้ด้วยกำลังค่อนข้างแรงสำหรับไทยตอนบนลมล่างปกคลุมด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางดังนั้นภาคใต้ลมตะวันออกค่อนข้างแรงโอกาสการเกิดฝนก็ยังมีอยู่นะครับในวันนี้ สำหรับบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซียก็มีการก่อตัวนะครับของหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งหย่อมดังกล่าวก็จะสามารถทำฝนให้กับพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางกับภาคใต้ตอนล่างได้ในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับส่วนไทยตอนบนโอกาสการเกิดฝนถือว่าต่ำมากๆเพราะลมล่างค่อนข้างอ่อนและลมบนมันกดให้อากาศจมตัวดูนะครับตามแอนิเมชันของลมซึ่งการกดของเขาพัดเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกาแล้วกดให้อากาศไทยตอนบนจมตัวสำหรับบริเวณภาคใต้ต่างกันนะครับลมห้าร้อยเขาพัดเป็นวงกลมหมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วมันจะไปกระตุ้นให้มีการยกตัวของกลุ่มฝนในภาคใต้ดังนั้นภาคใต้จะมีฝนตกค่อนข้างดีส่วนไทยตอนบนโอกาสการเกิดฝนในช่วงวันนี้และวันพรุ่งนี้ต่ำมากๆนะครับ ซึ่งเรามาดูในส่วนของปริมาณน้ำฝนกันต่อในวันนี้และวันพรุ่งนี้ ตอนบ่ายในวันที่ ยี่สิบสอง มีฝนตกนะครับในจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่จังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงาจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดสงขลาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตอนเย็นในวันที่ ยี่สิบสอง ก็มีโอกาสมีฝนตกนะครับในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่และจังหวัดนราธิวาสนะครับ มาดูตอนดึกในวันนี้ ก็มีโอกาสมีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงรายและพื้นที่ท่าขี้เหล็กนะครับ สำหรับตอนเช้าตรู่ในวันที่ ยี่สิบสาม มีโอกาสมีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้สามจังหวัดนะครับยะลาปัตตานีนราธิวาส สำหรับตอนบ่ายในวันที่ ยี่สิบสาม มีโอกาสมีฝนตกในจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดตรังจังหวัดนครศรีธรรมราชสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดสงขลาและจังหวัดกระบี่ ส่วนตอนเย็นในวันที่ ยี่สิบสาม พื้นที่ภาคใต้ฝนลดลง ส่วนไทยตอนบนไม่มีฝนนะครับ ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบแปด มีนาคมกันต่อนะครับ จากเส้นความกดอากาศก็จะพบว่ามวลอากาศเย็นเขาออกไป ดูง่ายๆนะครับ เส้นพันสิบเขาลงมา เส้นพันสิบเนี่ยเป็นเส้นอะไรครับ เป็นเส้นแห่งความชื้น ดังนั้นเส้นพันสิบเข้ามาเนี่ยอากาศไทยเราก็จะร้อนอบอ้าวเป็นส่วนใหญ่ และเราดูตามโมเดลนะครับ มีตัว L ปกคลุมอยู่ในพื้นที่อีสานตอนล่าง นั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนสำหรับในส่วนของลมล่างเราดูนะครับ มีลมตะวันตกปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ สำหรับอีสานมีลมตะวันออกปกคลุม แต่ลมสองทิศทางดังกล่าว เขาปกคลุมด้วยสปีดลมค่อนข้างอ่อน ดังนั้นความชื้นที่จะเข้ามาเนี่ยค่อนข้างต่ำไปด้วยนะครับ ยิ่งลมแรงความชื้นยิ่งดี การเกิดเมฆก็เยอะ แต่ยิ่งลมอ่อนการเกิดเมฆก็ต่ำ ความชื้นที่เข้ามามันก็ต่ำตามไปด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจ สำหรับในส่วนของลมบนในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบแปด นะครับ ก็จะพบว่ามีการพัดยกเฉียงขึ้นไปในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และอีสานตอนบน ดังนั้นเมื่อลมบนเขาสนับสนุนให้เกิดการยกตัวของฝนดีขนาดนี้เนี่ย และสปีดลมค่อนข้างแรงด้วย ดังนั้นภาคเหนือภาคกลางตอนบน และอีสานตอนบนก็มีโอกาสมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบแปด มีนาคม ดูนะครับจากลมบนเป็นแพใหญ่ลากขึ้นไปจากทะเลอันดามันเฉียงขึ้นไปผ่านภาคเหนือภาคกลางตอนบน อีสานบน แล้วเฉียงขึ้นไปอีกพัดยกขึ้นไปในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้ นั่นแสดงว่าลมบนเขาสนับสนุนให้มีการยกตัวของฝน ซึ่งผ่านภาคเหนือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ ดังนั้นเมื่อมีความชื้นเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้มีการยกตัวของฝนแน่นอน และฝนก็จะมาพร้อมกับลูกเห็บ ฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยในพื้นที่ภาคเหนือสำหรับบริเวณภาคใต้ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบแปด บอกเลยว่าแทบจะไม่มีฝนนะครับ เพราะว่าลมทั้งสองทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นลมตะวันออกกับลมตะวันตก เขามีกำลังอ่อน ประกอบกับลมบน เขาก็อ่อนด้วยในพื้นที่ภาคใต้ อากาศนิ่งมากๆนะครับภาคใต้ และร้อนอบอ้าวด้วยในตอนกลางวันก็ต้องระวังนะครับ ซึ่งเรามาดูในส่วนของอุณหภูมิกันบ้างส่วนใหญ่ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบแปด ตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็น เนื่องจากลมตะวันตกนะครับ เขามาจากพื้นที่หิมาลัย จากแผ่นดินใหญ่ ก็มีโอกาสนะครับที่จะนำความเย็นเข้ามาบ้าง ดังนั้นตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็น ส่วนตอนกลางวันเนี่ยต้องบอกเลยว่าอากาศร้อนเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเขาเข้ามาประกอบกับลมเนี่ยค่อนข้างเบานะครับไม่ว่าจะเป็นลมล่างผิวพื้นไปจนถึงลมล่างสูงจากพื้นดินประมาณ หนึ่งพัน เมตรเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาดังนั้นอากาศก็จะร้อนอบอ้าวค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งมาดูเรื่องของฝนกันต่อว่าจังหวัดไหนบ้างมีโอกาสมีฝนในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับตามในภาพก็ไม่มีฝนทั่วไทยในวันที่ ยี่สิบห้า ไม่มีฝนทั่วไทยวันที่ ยี่สิบหก ไม่มีฝนทั่วไทยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ไม่มีฝนทั่วไทยวันที่ ยี่สิบแปด ไม่มีฝนทั่วไทยแต่โมเดลยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ สุดท้ายเรามาดูลักษณะอากาศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ดูจากเส้นความกดอากาศง่ายๆนะครับในพื้นที่ประเทศจีนมีเส้นพันสิบสี่เส้นพันสิบแปดเส้นพันยี่สิบลงมาปกคลุมอีกแล้ว แล้วมันลงมาทำไมมันลงมาแล้วเราได้อะไร ลองคิดภาพตามง่ายๆนะครับไทยเราเนี่ยมีอากาศร้อนจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ส่วน ยี่สิบเก้า มีนาคมนั้นมีมวลอากาศเย็นลงมา มวลอากาศเย็นก็จะมาพบกับอากาศร้อนดังนั้นก็จะเกิดแนวปะทะอากาศหลายพื้นที่ในพื้นที่อีสานภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือประกอบกับลมล่างเขามีกำลังแรงด้วยเป็นลมตะวันออกลมตะวันออกดังกล่าวพัดเป็นลมใต้ตวัดเป็นลมใต้ประมาณนั้นนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้าไปปกคลุมอีกดังนั้นความชื้นมีแนวปะทะอากาศเกิดโอกาสไทยตอนบนมีฝนตกหนักในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า จนถึง สามสิบเอ็ด เนี่ยสูงมากๆร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริเวณภาคใต้ภาคใต้เนี่ยเมื่อมวลอากาศเย็นลงมาถึงไทยตอนบนภาคใต้ก็จะมีโอกาสมีฝนตกซึ่งจะตกหลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคม สำหรับในส่วนของอุณหภูมินะครับเราก็ต้องบอกกับทุกๆคนว่าอุณหภูมิก็จะแปรปรวนผันผวนมากๆในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า จนถึง สามสิบเอ็ด เพราะว่ามวลอากาศเย็นลงมาไทยเรามีอากาศเย็นแต่อย่าลืมว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนก็ยังอยู่กับเราดังนั้นมีทั้งร้อนทั้งฝนทั้งหนาวในวันเดียวอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับในช่วงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งมาดูเรื่องของฝนนะครับก็จะพบว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า อีสานต้องระวังฝนตกหนัก สามสิบ ฝนตกหนักทั่วไทยไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางและอีสาน สามสิบเอ็ด ภาคใต้มีฝนตกหนักภาคกลางมีฝนตกหนักภาคตะวันออกมีฝนตกหนักนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ